เรียนออนไลน์ภาษาไทย เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ กับครูหมิวค่ะ และวันนี้เราก็เดินทางมาถึงการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำแล้วนะคะเด็กๆ หลังจากที่ครูหมิวได้สอนการผันวรรณยุกต์อักษรกลางและอักษรสูงไป ยังมีใครจำได้หรือเปล่าเอ่ย เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกผันวรรณยุกต์กันบ่อยๆด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูหมิวก็จะพาเด็กๆมาผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันค่ะ ซึ่งอักษรต่ำก็จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้เพียงสามเสียง นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนอักษรต่ำเดี่ยวกันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้หรือเปล่าเอ่ย ว่าอักษรต่ำเดี่ยวประกอบด้วยพยัญชนะตัวใดบ้าง และหลักการจำของอักษรต่ำเดี่ยวก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก ซึ่งประกอบด้วยพยัญชนะสิบตัวได้แก่ งองู ยอหญิง ยอยักษ์ นอหนู นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอลิง และลอจุฬานั่นเองค่ะ ส่วนอักษรต่ำคู่ประกอบด้วยพยัญชนะสิบสี่ตัว มีหลักการจำว่า พ่อค้า ฟันทอง ซื้อช้างห่อ ประกอบด้วยพยัญชนะ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า สอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และหอนกฮูกนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มฝึกผันวรรณยุกต์กันเลย ข้อที่หนึ่ง คออาคา คาไม้เอกค่า คาไม้โทค้า คา ค่า ค้า ข้อที่สอง มออามา มาไม้เอกมา มาไม้โทม้า มา ม่า ม้า ข้อที่สาม ทออีที ทีไม้เอกที่ ทีไม้โทที ที ที่ ที ข้อที่สี่ นออีนี นีไม้เอกนี่ นีไม้โทนี้ นี นี่ นี้ ข้อที่ห้า พออพอ พอไม้เอกพ่อ พอไม้โทพอ พอ พ่อ พอ ข้อที่หก ทออทอ ทอไม้เอกท่อ ทอไม้โทท้อ ทอ ท่อ ท้อ ข้อที่เจ็ด มอแอแม แมไม้เอกแม่ แมไม้โทแม้ แม แม่ แม้ ข้อที่แปด พอแอแพ แพไม้เอกแพ่ แพไม้โทแพ้ แพ แพ่ แพ้ ข้อที่เก้า มอไอไม ไมไม้เอกไม่ ไมไม้โทไม้ ไม ไม่ ไม้ และข้อที่สิบ วอไอไว ไวไม้เอกไว ไวไม้โทไว้ ไว ไว ไว้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียน ฝึกผันวรรณยุกต์บ่อยๆ จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ